วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์เคยโดนตม.สวีเดนตรวจกระเป๋าเดินทาง ที่วันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ เพราะว่ามันมีการแจ้งเตือนจากตตค่ะ ว่าเออเราเคยแชร์ประสบการณ์แบบนี้อยู่ เราก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆชาว Facebook ได้รู้เหมือนกัน เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณปลายปี 2022 ค่ะ ตอนนั้นเรามาด้วยวีซ่าเยี่ยมเยียน 3 เดือน มันเป็นปีที่แบบว่าค่อนข้างวุ่นวายในการเดินทางมาก เพราะว่าเราพาแมวเดินทางมาด้วย มาพร้อมกับเราเลยแมว 2 ตัว ก็ 2 ตัวก็ 2 กรงอะแบบ แล้วก็กระเป๋าเดินทางใบใหญ่อีกหนึ่งใบแบบโคตรพะรุงพะรังมาก เราจะเล่าตอนที่เรามาถึงสนามบินอารันดาสต็อกโฮล์มเลยนะคะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นตอนนั้น ก็คือตอนนั้นอะเราเดินหาแมวเราสองตัว เราไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เขาเอาแมวเราวางไว้ตรงไหน แล้วก็เดินผ่านตม.ว่าจะออกแล้ว แต่ว่าแบบก็เดินกลับมาอีก เพราะว่ายังหาแมวไม่เจอ เราก็เดินวนที่จะหาแมวอยู่ประมาณรอบสองรอบ ก็ปรากฏว่าเออยังไม่เห็นแมวสักทีเราก็เลยเดินออกไป แต่ว่าเราก็ถูกเจ้าหน้าที่คือแบบว่าทั้งสองฝั่งเลยนะ ก็คือทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาก็คือเขาจะมีเจ้าหน้าที่ยืนรออยู่แล้วเนาะว่าจะสุ่มตรวจ ไม่รู้ว่าเฉพาะคนไทยหรือเปล่านะเขาก็เข้ามาถามเราว่าคุณมาจากประเทศอะไรเราก็บอกว่ามาจากประเทศไทยค่ะ แล้วเขาบอกว่าขอเชิญทางนี้หน่อย เขาก็เรียกเราเข้าไปในห้องที่มันจะต้องแบบสแกนกระเป๋าใช่ปะแล้วเขาก็บอกอ่ะคุณช่วยยกสัมภาระของคุณขึ้นไปที่เครื่องสแกนให้หน่อย อ่ะเราก็แบบด้วยความที่เราขนของมาแบบเต็ม speed เลยอะก็คือประมาณ 30 กิโล แล้วก็ยกขึ้นแบบเออมันก็หนักอยู่นะเออ แล้วก็ยกขึ้นไป แต่ว่าในใจเราก็รู้ว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้เอาอะไรที่มันละเมิดอะไรมา ก็จะมีแค่ปลาร้าพริกแกงพริกแห้งแค่นั้นแหละที่เราแบบว่าหิ้วมาจากไทยเออเราก็คิดว่ามันก็เป็นแค่ของแห้งอะมันไม่ใช่ของสดมันก็คงไม่เป็นไรหรอกเออเราก็ยกทำหน้าที่ของเราตามที่เขาบอกเออเขาให้ทำอะไรเราก็ทำไปก็ผ่านเครื่องสแกน แล้วก็เห็นเจ้าหน้าที่ก็คุยกัน ก็แบบไปยืนดู ยืนดู สักพักเครื่องสแกนกระเป๋าแบบกระเป๋าเราก็ผ่านเครื่องสแกนออกมา สักพักหนึ่งเนาะเราก็ถามเขาว่าเราจะต้องเปิดกระเป๋าไหมเขาก็บอกว่าเออไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไปได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออก็ยกกระเป๋าลงแล้วก็เดินออกมา ปรากฏว่าฉันลืมพาแมวออกมาค่ะ ก็คือเดินออกมาแบบได้กระเป๋าแล้วก็เดินออกมาเลย ปรากฏว่าลืมแมวสองตัวไว้ในสนามบินก็ต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่เข้าไปอีกรอบนึงไปพาแมวออกมา ก็นั่นแหละค่ะ เป็นประสบการณ์ที่แบบอีลุงตุงนางมากวันนั้น แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดี มันมีการแจ้งเตือนมาก็ทำให้เราแบบว่าหวนกลับไปคิดถึงเหตุการณ์นั้น ก็ทำให้มันเป็นอะไรขำๆไปเออนี่แหละค่ะเราก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคน รู้ว่าเออมันมีการสุ่มตรวจกระเป๋าจริงๆนะ แล้วถ้าเกิดเราเอาอะไรที่มันผิดกฎหมายเข้ามาหรือว่าอะไรที่เขาไม่อนุญาตให้นำเข้าประเทศอ่ะมันก็จะมีการเปิดกระเป๋าตรวจค้นแล้วก็อาจจะทิ้งหรืออาจจะเสียค่าปรับเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกคนที่เดินทางเข้ามาในประเทศสวีเดนก็พยายามหาข้อมูลเยอะๆว่าอะไรที่เขาให้นำเข้ามาบ้าง แล้วก็อะไรที่เขาไม่ได้ให้นำเข้ามาบ้าง ก็พยายามหาข้อมูลค่ะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องโดนสุ่มตรวจหรือว่าจ่ายค่าปรับหรือว่าเสียอะไรพวกนี้ที่มันไม่ควรที่จะเสียเออ